อรุณสวัสดิ์สวัสดีครับช่องเตยอินชัวรันส์พาปั่นเที่ยวชม เช้าวันที่สิบสาม พฤษภาคมสองห้าหกสี่ ปั่นเพื่อสุขภาพหนีโควิดยามเช้าๆ ก็ รอบหมู่บ้านแถว มหาสวัสดิ์ นะครับ แถวนี้เป็นมหาสวัสดิ์ก็ยังมีเพื่อนสมาชิกปั่นกันอยู่นะ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ มาแล้วฮะทีมปั่นข้างหลังโน้นเนี่ยนะฮะ ทีมปั่นข้างหลัง ก็ สนุกสนานโอเค วันนี้พระอาทิตย์พระอาทิตย์ขึ้นแบบไม่เกรงใจเลยอ่ะ ข้างหน้ามีรถนะครับ เออ ว่าง ทีมที่ปั่นสวนเราไปเมื่อกี้ของ แถวห้วยโพ เสร็จแล้วก็จะไปพักที่ตรงเขาขายขนมครก
อ๋อ
ชุดนั้นนะที่ปั่นสวนเราไปเมื่อกี้
กินนมครกเหรอ
ใช่ มาจากห้วยโพแล้วก็ไปไป พักที่ขนมครกแล้วก็ซื้อขนมครกแล้วก็ปั่นกลับ เขาจะปั่นทุกเช้า เขาจะปั่นเป็นวงกลมก็เข้าทางโน้นน่ะ
นี่ก็ปั่นแบบนี้ดีเนาะ
ไม่มีรถครับพี่ เช้าเช้า พี่เบิร์ดมายัง ดูดูบรรยากาศเดี๋ยวพี่นุมาเห็นนะ
เดี๋ยวหลังใส่เสื้อทีม
เอาได้เลยครับ
เสื้อทีม
จะเอาทีมไหนเอาทีมลิเวอร์พูลหรือว่าทีมของอะไรอ่ะ
ปรึกษาก็มี
ปรึกษา
ปรึกษาเสื้อทีมรู้สึกครับแล้วนี่
<laughs> ได้เลยครับจัดให้เลยครับ
ครับแน่นเลยไม่ได้ใส่กี่ปีเลย
ถนนแถวนี้เป็นของเรา อ่า
โอ้กว่าจะไปถ้าซอยสามกว่าจะไปเอากาชามา ก็ต้องหกแตกเลยนะ
ทีพี่จะมาวิ่งทางเส้นไหนมาครับ
มาทาง
<laughs>
อะไรครับ
เช้าเช้า
ออกแปดดูมาตอน
ดูพระอาทิตย์ดิฮะ
ครับผู้ชาย
ขึ้นแบบไม่เกรงใจเลยขนาดนี้หกโมงนะฮะนี่ดูพระอาทิตย์ดิ ร้อนเปรี้ยงๆอย่างเงี้ยไหวเหรอ
แกว่าจะไปทุ่งน้อยแหละ เจอคุณเตยก่อนเลยไปไม่ได้เลย
<laughs>
เพราะทุ่งน้อยมีชาทุกวันชา ชาเข้มข้นเลย
แหมวันนี้ไปไปเป็นเจ้าภาพเปิดปฐมฤกษ์เอ่อดริปกาแฟดอยช้างให้ผมหน่อยเถอะ
ได้ครับเดี๋ยวไปชิมเดี๋ยวไปชิม
<laughs> อุตส่าห์ แต่ว่าที่ปั่นมันจะเล็กหน่อยนะ ที่ดริปมันจะเล็กหน่อยมันจะไม่เหมือนของอาจารย์บำรุง
แต่ชุดชุดนั้นน่ะอยากได้อยู่ชุดชุดที่พันกว่าพันสี่
ก็ มันก็ดีครับพี่แต่ว่าถ้าเราเอาทีละอย่างอย่างผมนี่ค่อยเก็บไปมันก็ได้อยู่
ไม่มันแค่พันกว่าเองไงเอามันกินเลย
อ่าขึ้นหน้าไปเลย เก็บภาพหน่อย
เอาลองจากเรื่องว่า
บรรยากาศ
mini to big
อ่า
เล็ก to ใหญ่
เรียกส่วนใหญ่
เวลาไปสวนไปพกมาด้วยอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ได้ครับพี่ใส่ท้ายรถนะพี่นะ
ใช่
ใส่ท้ายรถไปโอเคเลยแหละ
ไปต่างจังหวัดมันเลย
แต่ทีนี้ว่าถ้าไปพี่ก็ต้องหานั่นด้วยนะครับ หาไอไอตัว ที่ต้มน้ำแบบที่เป็นปิกนิกอ่ะใช้แก๊สอ่ะ
อ๋อแม่มีอยู่ผมมี
อ่าอย่างนั้นนะครับกระป๋องหนึ่งก็
โอ้ใช้ได้นาน
ใช้ได้โอ้ยนาน อย่างนั้นอ่ะ
มีอยู่
ใส่ท้ายรถผมไปกับอาจารย์เวลาไปกางเต็นท์ไปนี่กันก็แบบนั้นน่ะ แต่ทีนี้ว่า <laughs> เวลาเข้าเซเว่นผมก็จะเป็นอเมซอน ที่อาจารย์เซล ส่วนแฟนอาจารย์ก็โอ้โหแก้วหนึ่งก็ เจ็ดสิบแปดสิบแล้วนะ ไม่ไหวนะ
ไม่เอาผมคนยังไม่ไม่ไม่กินเลยในตอน
โอ้โหแฟนแฟนอาจารย์เขาเขากินเขาติดไงอะไรถ้าเป็นอเมซอนอะไรรถอะไรเขา เออ แล้วมันขายแบบพี่ไม่โอ้โหเนาะแก้วหนึ่งเรากินข้าวอิ่มเลยนะ
ใช่
ตายเลย
มันแพงเกินที่เราจะกินไง
ครับ
เกินความจำเป็นเพราะเรามีอยู่แล้ว มันมีซองยี่สิบสี่บาท
ใช่
ไอ้นั่นหกสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นุมาถ้าได้กินอันนี้นะ แล้วไปเจอแฟกาแฟแบบนั้นแบบแทบจะไม่แตะเลย มันต่างกันนะ